แล้วกินรู้สึกไงครับ
ฟินมาก ลอกลอก อะ รสชาติเหมือนน้ำกระเจี๊ยบแต่ไม่เปรี้ยว เดี๋ยว น้องพลพูดไม่เพราะอีกแล้ว มันน้ำกระจกกระเจี๊ยบอะไร พอแล้ว พอ
ทำไมน้องพลเป็นคนอย่างเงี้ย
เออน้องพลเป็นคนเนี้ย น้องพลเป็นคนเงี้ยน้องพลน้องพลเป็นคนเงี้ยฮะ น่ารักเลย
แอนบ้าบาปน้องพล
ว่าบาปอะไร
เออแล้วน้องพลเออแล้วคนที่ชอบใส่ร้ายน้องพลแล้วรู้แล้วใคร แล้วรู้แล้วว่าไม่ใช่รู้แล้วว่าใคร
อ้าว
ตอนหน้าจะตาแล้วก็เทหมด
น้ำไหลแล้วนั่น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  นั่นนั่นนั่น น้ำไหล
อะไรเม
น้ำไหล
เขาบอกน้ำไหล
น้ำไหลลง
เขาว่าน้ำไหลไง น้ำไหล
ใบเฟิร์นก้าวมันมันถ่ายวิดีโออ่ะ
อ้าว
เฟิร์นก้าวมันถ่ายวิดีโออ่ะ
นึกว่าถ่ายรูป
รู้สึกไงครับกับการโดนหลอกครับ
สนุกดี
อาจารย์อ่ะก้าว
เมา
อ้วกอีกแม่งอ้วกก่อนกินข้าวแล้วให้พาไปอ้วกอีก
สั่งยังครับ สั่งยังครับสั่งครับตอนนี้
ยังไม่สางเลยแต่สว่างแล้วเนี่ย
ไม่เห็นสว่างเลย
ดูดิ
อ๋อแดดสว่าง
ไม่สว่างหน้าใบเฟิร์นไม่สว่าง
จิ้วโยนระเบิดเลย
ข้างในไหน